สนับสนุนโดย อีซูซุ ดีแม็กซ์ บลู พาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังจะเป็นเรื่องราวของอาชีพค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะจะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะที่เขานำสิ่งที่เรียกว่าไม่มีค่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่อยากจะได้ค่ะนั่นก็คือขยะนั่นเองค่ะแต่เขานำมาเป็นธุรกิจได้รวมทั้งยังสร้างโอกาสให้กับชุมชนด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะกับเรียกว่าธุรกิจน้องจอยก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่าเขาเรียกว่าธุรกิจอะไรนะฝังกบขยะหรือกบขยะอย่างเดียวไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับคุณเหมียวและคุณวันค่ะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องราวของขยะกันดีกว่าค่ะในช่วงหน้ามาพบกันค่ะ
อีซูซุ ดีแม็กซ์ บลู พาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
คุณผู้ชมคะกลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะในเรื่องราวของขยะนั้นนะคะบางคนนะคะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเออไม่มีค่าอะไรค่ะแต่บางกลุ่มนะคะเขาบอกว่าขยะเนี่ยเรียกว่าสามารถที่จะทำธุรกิจได้รวมทั้งให้ประโยชน์กับสังคมด้วยค่ะแต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะตอนนี้ค่ะจอยก็มานั่งอยู่นะคะกับคุณเหมียวแล้วก็คุณวันค่ะซึ่งเรียกว่าเป็นเจ้าของนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขยะเกี่ยวกับเรื่องกบฝังอ่ะเดี๋ยวมันคืออะไรหรือว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวมาถามเขากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเหมียวและคุณวันค่ะ เขาเรียกว่าธุรกิจอะไรคะ
เป็นธุรกิจที่เรารับกำจัดขยะค่ะ
ค่ะ เรียกว่าธุรกิจ
รับ
รับกำจัดขยะอ๋อ
กำจัดขยะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างธุรกิจรับกำจัดขยะ หมายความว่าเรานำขยะของจากที่ต่างๆเนี่ยมาเพื่อที่จะนำไปทำประโยชน์หรือว่าไปทำอะไร
คือเริ่มจากว่าเรา อ่า รับขยะจากที่ต่างๆ ปัจจุบันเนี่ยเรารับขยะจากจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
แล้วก็เอามาบริหารจัดการ ก็คือตอนปัจจุบันเนี้ยที่เราทำเนี่ยก็คือเอามาฝังกลบ ฝังกลบให้หมดทุกวัน
อืม อืม ก็คือเพียงแค่เอามาฝังกลบ ค่ะ
ก็คือบริหารจัดการแบบถูกหลักสุขาภิบาล
ค่ะ แล้วอยู่ๆ คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนอยู่ๆออกมาทำเกี่ยวกับเรื่องของขยะได้ยังไง
จริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจาก เอิ่ม นโยบายของภาครัฐ
ค่ะ
นโยบายของภาครัฐที่กำหนดให้ขยะเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยขยะของ ของประเทศเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านตัน สามสิบล้านตันต่อปีนะคะ
ค่ะ อุ๊ยเยอะมาก
ใช่ มัน
คือทุกคนก็ทิ้งขยะกันหมดแบบเยอะจริงๆอืม
เอ่อมัน ใช่ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ตัน แปด เอ่อ แปดหมื่น ตันต่อวัน ทีนี้เนี่ยไอ้ขยะที่มันสามารถกำจัดได้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง ห้าหมื่น ตันต่อวัน
อืม ค่ะ
อืม แล้ว แล้วถามว่าไอ้ขยะส่วนที่เหลือเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน
อืม
อ่า มันก็ถูก ถูก เอ่อ บริหารจัดการแบบไม่ถูกต้อง อาจจะมีเอาไป เอ่อ เทกอง เอาไปเทกอง เอาไปฝัง เอาไปเผา
อา อะฮะ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็อาจจะแบบลักลอบเอาไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆ
อืม
อ่ะ ทีนี้เนี่ยคนที่เดือดร้อนก็คือชุมชนที่อยู่บริเวณ บริเวณใกล้เคียงกับ กับตรงนั้น
อืม
ทีนี้ อ่า พอ พอ พอถึงตรงนี้เนี่ยเราก็มองเห็นแล้วว่าปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือว่ามัน เรา เรายังไม่มี เอ่อ อะไรอะ บ่อขยะที่ ที่สามารถรับกำจัดขยะได้เพียงพอ
อืม
อ่า นะคะ ทีนี้เนี่ยเรา เรามองเห็นปัญหาตรงนี้เนี่ย โดย โดยส่วนของบริษัทเองแล้วเนี่ย บริษัทมีทีมงาน มีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ
อือฮึ
พร้อม พร้อมที่จะ เอ่อ บริหารจัดการขยะตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยภาครัฐในการบริหารจัดการขยะตรงนี้
อืม
อีกสิ่งหนึ่งก็คือบริษัทเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศในการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร
อืม ค่ะ แล้วอย่างตัวคุณวันหรือว่าคุณเหมียวเองได้ไปเรียนหรือว่าได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะไหมคะ เพราะว่าน่าจะแบบว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้น่าจะไม่น่าจะอาจจะไม่ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยขยะมันคืออะไรในสมัยก่อนอ่ะ คือต้องไปเรียนรู้ต้องไปศึกษาอะไรขนาดไหนกันบ้าง
ก็ในส่วนของวันก็จะเรียนรู้กระบวนการนะคะ
อืม
อือฮึ
เพราะว่า เอ่อในการทำธุรกิจประเภทนี้มันมีกฎหมาย
อืม
ที่เกี่ยวข้องหลายหลายฉบับมากอะค่ะแล้วก็มีหลายกระทรวงที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะตรงนี้ค่ะก็
อืม
หลักๆเนี่ยเราจะ เริ่มโดยการที่เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายก่อนแล้วก็ส่วนในเรื่องของการฝังกลบหรือวิธีการกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ยบริษัทเองก็เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะเข้ามาช่วยบริหารจัดการเราก็มีที่ปรึกษา
อืม อ๋อค่ะ
อืม
นะคะเชิญเชิญเข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้วก็ออกแบบแล้วก็สอนเรานะคะว่าการทำถูกหลักสุขาภิบาลเนี่ย
อืม อืม เป็นยังไง
ทำยังไงค่ะ
อืมไอ้ตรงที่ฝังกลบอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นจอยเนี่ยจอยก็จะมีความรู้สึกว่าแล้วฝังกลบแล้วฉันจะได้อะไรจากตรงตรงที่ทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือมันเป็นถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นธุรกิจหนึ่ง คือ เราเราเป็นผู้รับจ้าง
อืม
กำจัดขยะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยเราก็ได้ค่ากำจัดขยะ
อืม อ๋อค่ะก็คือเหมือนว่าเรามีอุปกรณ์ครบถ้วนที่จะช่วยทางรัฐบาลกำจัดขยะ
ใช่
ให้ถูกต้องให้ถูกสุขลักษณะให้ถูกเอ่อเรียกว่าสภาพแวดล้อมไม่เสียอยู่คู่กับชุมชนได้
ค่ะ ใช่
อ๋อเราก็เหมือนเป็นผู้รับจ้างคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ต้องศึกษาโมเดลต่างๆมาเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามที่รัฐบาลไว้วางใจให้ทำอ๋ออย่างนี้นี่เองโหสุดยอดจริงๆนะคะถือว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่เรียกว่าโอเคตอนนี้คือครั้งคุณเหมียวแล้วก็คุณวันก็อาจจะอยู่ทาง
ค่ะ
เหมือนบริหารอยู่ทางด้านบนแต่คนที่ได้รับอาชีพต่อนะคะก็คือทางคนในชุมชน นะคะที่อยู่ร่วมกันกับขยะนี่แหละเพราะว่าเขาจะต้องได้รับทำหน้าที่ต่างๆเพราะว่าทำกันสองคนไม่ได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะยังมีต้องเพิ่มอาชีพให้กับคนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะก็ถือว่าเรียกว่าเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนาะที่เรียกว่าให้ทั้งตัวเอง
ให้ชุมชน
ให้ทั้งชุมชนให้สังคมด้วยพอช่วยทำให้ขยะมันน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะว่ามันคืออะไรเพราะว่าถ้าจะพูดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าแล้วมันเป็นยังไงไอ้บ่อกบขยะไอ้บ่อฝังเขาเรียกว่าอะไรคะ
บ่อฝังกลบ
บ่อฝังกลบขยะ มันคืออะไรมันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันต้องอยู่กับกลิ่นอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะช่วงหน้าพบกันค่ะกับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม อีซูซุ ดีแม็กซ์ บลูพาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
กลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราลง field กันหน่อย เอ๊ะ เขาเรียก field หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นที่ อ่า กบฝังขยะ อ่า พูดถูกไหมคะคุณเหมียวคะ
ฝังกลบค่ะ
ฝังกบขยะเอาฝังกบขยะได้ได้เหมือนกันนะคะ
<chuckles> ได้ได้เหมือนกัน
คุณเหมียวคุณวันคะ มันคืออะไรคะที่ทางด้านล่างเป็นเหมือนแบบว่า เอ่อ เขาต้องขุดไว้เพื่อที่จะเอาขยะลง
ค่ะตรงนี้คือสถานที่ฝังกลบขยะ
ค่ะ อืม
อ่า ขยะเนี่ยจะมา มาทุกวัน
ค่ะ
คือพอเข้ามาเนี่ยมันก็จะผ่านตรง อ่า ตาชั่ง เครื่องชั่ง พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาดัมป์อยู่ข้างล่างเนี้ย แล้วเราก็จัดการฝังกลบทุกวัน
อืม ค่ะค่ะ
โดยปกติเนี่ยขยะจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้า ก็คือประมาณ เจ็ดโมงเช้า จนถึงประมาณ สี่โมงเย็น
อืม
พอหลังจาก สี่โมงเย็นเนี่ยเราก็จะทำการฝังกลบ
คือที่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 เราเห็นขยะอย่างเงี้ย
คือฝังกลบให้เสร็จทุกวัน
เดี๋ยวจะมีการเอาดินกลบไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทับข้างบนอีกทีหนึ่ง
ทับข้างบนอีกทีหนึ่ง คือหมายความว่าจริงๆทำมานานขนาดไหนแล้วคะเนี่ยที่นี่
อันนี้เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วเราคุณผู้ชมมองเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมมันขยะน้อยจังเลยอะ เกือบปี แต่คือเรากลบ กลบทุกวัน กลบทุกวัน มันก็เลยสูงขึ้น สูงขึ้น
ใช่ค่ะ มันจะเป็นชั้น ๆ อันนี้คือชั้นที่
อ๋อ
สอง แล้วค่ะ กำลังจะขึ้นชั้นที่ สาม
อ๋อ แล้วยังไงคะ คือที่บอกว่ากรรมวิธีหรือว่าทำ เอ่อ ทุกอย่างที่มันถูกสุขลักษณะคือยังไงอะมันมันต่างจากไอ้พวก
คือมันต้อง
เอ่อ ฝังแล้วก็กลบขยะธรรมดาทั่วไปยังไง
คือโดยปกติเนี่ย เอ่อ เราจะปู เอช ดี พี อี ก่อน ที่ ที่เราเห็นเป็นสีดำสีขาวอยู่ตรงนู้นอะนะคะ สีดำเนี่ยก็คือผ้า
ค่ะ
เอช ดี พี อี กับ Geotextile ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะกัน
มันคืออะไรก่อนดีกว่าคุณเหมียว ไอจี
เอช ดี พีอี
ไอพี พี อะไรเนี่ยนะ
ไอ้ เอช ดี พี อี เนี่ยมันก็คือผ้าที่ ที่มีความหนา
อ่าฮะ
อ่ามันก็กันน้ำชะขยะเนี่ยมันซึมลงไปใต้ดิน
อ๋อ อ่ะอย่างนี้คุณผู้ชม หมายความว่าคุณผู้ชมจะเห็นขยะทั่วๆไปเนี่ย มันจะต้องมีน้ำขยะออกมา
ใช่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งก็แล้วแต่ถ้ามันรวมตัวทับถมกันไปนานๆ มันจะมีน้ำออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ผ้าตัวเนี้ย มันรองอีกทีนึง เพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ลง
มันอยู่ในนั้น ไม่ ไม่ไหลลงไปใต้ดิน
ไม่ลงไปใต้ดินให้
ค่ะ มันจะไปปนเปื้อน
ไปปนเปื้อนกับดินอื่นๆ
กับกับน้ำกับน้ำที่
กับ
ที่ เอ่อ ชาวบ้านจะดูดขึ้นมาใช้
อ๋อ อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่เคยได้ยินว่า เอ้ย มี มีปัญหากันว่า โอ๊ย เดี๋ยวกลัวว่าไม่อยากให้ เอ่อ ที่กบขยะเนี่ยมันมาอยู่ใกล้ชุมชน เพราะว่าชุมชนต้องใช้น้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นกบขยะแบบเก่า ไอ้น้ำในขยะเนี่ยมันจะไหลลงสู่ชุมชน สู่น้ำที่ชุมชนใช้
สู่แหล่งน้ำค่ะ
เขาก็เลยไม่อยากให้มา
อ่า คือคือต้องให้ห่างให้ห่างจากชุมชน
ตอนแรก ต้องให้ห่างจากชุมชน แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำแบบเก่า เราไอ้มีผ้าไอ้อะไรดีๆนะคะ
เอช ดี พี อี
เอส ดี พี อี มาลองหนึ่งชั้น
ค่ะ แล้วก็มี Geotextile อีกหนึ่งชั้น
แล้วก็มีอีกหนึ่งชั้น มีคือมีผ้าสองแบบ
ค่ะ
สองชั้นด้วยกัน
ค่ะ
กันน้ำทุกอย่างที่มันเป็นของเสียเนี่ย ไหลลงไปใต้ดิน
ไหลลงไปใต้ดิน
ค่ะ
อ๋อ มันก็เลยถือว่า เออเรียกว่าถูกสุขลักษณะอย่างแท้จริง
ค่ะ
อืม แล้วนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมมองอยู่อย่างนี้นะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วโอ้โหทำไมพนักงานอะไรเยอะแยะ หนูก็ถามเหมือนกัน จอยก็คือทางจอยก็ถามเหมือนกันว่าเออคุณเหมียวคุณวันคะจ้างพนักงานไว้ขนาดนั้นเลยเหรอคะเขาบอกไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นนั่งแยกขยะถือถุงขยะอยู่เอาขยะใส่ในเนี้ยไม่ใช่เป็นคนในชุมชน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็เนื่องจากว่าเราเข้ามาทำธุรกิจที่นี่นะคะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าขยะเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้
อา
ทีนี้มันจะมีชุมชนโดยรอบเนี่ยค่ะ เขาก็สำหรับคนที่ไม่มีอาชีพหรือเลือกที่จะทำอาชีพเนี้ยค่ะ เขาก็จะมาลงทะเบียนขออนุญาต
ค่ะ ออกมาลงทะเบียนกับทางบริษัทก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็จะมีข้อตกลงร่วมกันว่าการเข้ามาอยู่ในบ่อเนี่ย คุณจะต้องแต่งตัวยังไง แล้วก็มีข้อตกลงในการที่จะอยู่ร่วม ร่วมกันยังไงในบ่ออย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเก็บ
อืม
เก็บขวด
อืม
เก็บ
เก็บ
พลาสติก
พลาสติก อย่างเงี้ยค่ะ
พลาสติกเอาไปขายอีกทีหนึ่ง
เอาไปขายซึ่ง
โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยกับเขาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้คิดตังค่ะ
เหรอ
เป็น ซีเอส อาร์ ให้ ให้ฟรีๆกับชุมชนโดยรอบอะค่ะ
โอ้โฮโอ้โฮ น่ารักมาก
ก็ก็จะมีทาง ทางชาวบ้านเองเนี่ย เขาก็จะมาลงทะเบียนเข้าคิวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ลงทะเบียน เพื่อที่จะได้มาคัดแยกขยะ
เข้า
คือเหมือนถ้า เอ่อ ถ้าเป็นภาษาทั่วไปค่ะคุณผู้ชมคะ ก็จะบอก win-win น่ะ
ค่ะ
อ่า คือได้ทั้งคู่
ค่ะ
คือเราอยู่ร่วมกัน
อยู่ร่วมกัน
คือเราก็ได้ในการที่คัดแยกขยะต่างๆออกไป เป็นขยะที่เป็นสามารถรีไซเคิลได้ ช่วยสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเราได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ให้ช่วยชุมชน โดยทำให้มี อ่า เรียกว่าคนในชุมชนมีงานทำเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เออ เยี่ยมเลยค่ะ ดีเลยค่ะ เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ถือว่ามันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเป็นคน เอ่อ แถวต่างจังหวัดอาจจะมีความรู้สึกว่า เออ ฉันเคยได้ยินอาชีพนี้แหละ แต่ว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ย ถ้าทำให้มันถูกต้อง แล้วก็ถูกตามกฎหมาย ถูกตามหลักการแล้ว แล้วก็ค่ะ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะช่วยได้ทั้ง เรียกว่าทั้งสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งชุมชน แล้วก็มันก็ย้อนกลับมาให้ตัวเราเองด้วย ถือว่าเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้ เอ่อ ทั้งสองคนถือว่าเป็นคนประสบความสำเร็จนะ ถ้าให้น้องจอยพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะนำโมเดลต่างๆเนี่ยมาช่วยสร้างให้กับประเทศไทยเนี่ย เรียกว่าทำให้ขยะมันน้อยลงได้
ค่ะ
อยากให้คุณเหมียวและคุณวันค่ะ ฝากให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ สำหรับเรียกว่าคนที่อ่ะตกงานบ้างแหละ อยากจะทำงานแต่อยากจะมีแรงบันดาลใจนะคะ จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวให้คุณวันพูดแล้วกันประเด็นนี้ เพราะว่าคุณวันเนี่ยจะคลุกคลีกับชุมชนเยอะมาก
เออ
ก็สำหรับธุรกิจประเภทนี้นะคะสิ่งแรกที่จะฝากถึงสำหรับทุกคนก็คือว่าให้ศึกษาระเบียบและข้อกฎหมายให้ถูกต้องอะค่ะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเข้าถ้ายังไม่รู้แนวทางที่ชัดเจนเนี่ยคิดว่าจะแนะนำให้เข้าปรึกษากับหน่วยงานของภาครัฐนะคะเพราะว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขามีส่วนที่จะช่วยประชาสัมพันธ์และช่วยแนะนำเราได้อะค่ะซึ่งทำให้เราเองเนี่ยไม่ไม่หลงทางแล้วก็ไม่เสียเวลาในการประกอบธุรกิจอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับธุรกิจประเภทนี้นะคะคุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าเอ่ออยากจะทำแล้วทำได้เลย เราต้องลงลึกเข้าไปศึกษาอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐค่ะให้การสนับสนุนนะคะ เพราะว่าพร้อมที่จะให้ผู้ลงทุนนะคะ ได้ทำอะไรดีๆ ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันอย่างเช่น ทางคุณเหมียวแล้วก็คุณวันแบบนี้นะคะ เข้าไปศึกษาอย่างแท้จริงตอนนี้ เรียกว่าทางรัฐบาลก็เปิดต้อนรับ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับทั้งคุณวันแล้วก็คุณเหมียวด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณแง่คิดดีๆนะคะ จากทั้งคุณวันและคุณเหมียวค่ะที่เรียกว่ามาสร้างเอ่อแบบใหม่ให้กับจอยนะกับอาชีพใหม่ๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้นะคะ เรื่องราวของอาชีพยังมีเสมอค่ะสำหรับคนที่มีความฝันค่ะ อย่าท้อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจริงได้ค่ะ ถ้าคุณมั่นใจและลงมือทำค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ อีซูซุ ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ผลิตภัณฑ์ของขวัญ ช่วง เอส เอ็ม อี Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ การทำธุรกิจร้านอาหารนอกจากอาหารต้องอร่อยแล้ว ระบบการจัดการร้านอาหารก็ต้องดีด้วย ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดความสับสนและความวุ่นวายได้ค่ะ วันนี้รินจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจ ที่เขานำเอาโปรแกรมออนไลน์ มาช่วยในการรับคำสั่งอาหารจากลูกค้า ซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาปลอดภัยและเชื่อถือได้ ฟังดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ
ครับผมชื่อวลิตตันติวิรสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อว่าไลซ์ปัจจุบันเป็น co-founder ของบริษัท Nice Loop จำกัดครับ เราทำเกี่ยวกับระบบแคชเชียร์ร้านอาหารออนไลน์ ซึ่งช่วยให้ผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็กทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดขั้นตอนการยุ่งยากต่างๆครับ เพื่อนของผมทำร้านอาหาร แล้วก็บ่นให้ฟังว่า ซอฟต์แวร์ร้านอาหารเนี่ยมีราคาแพงไม่สามารถซื้อได้ ด้วยความที่เราชอบเขียนโปรแกรมอยู่แล้ว ก็เลยบอกเพื่อนเดี๋ยวเราลองเขียนให้ดูแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เราโชคดีที่มีธนาคารออมสินมาช่วยเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินของเราครับทำให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างก้าวกระโดด และมีผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าครับ หากคุณมีไอเดียที่ดีและคิดว่าเป็นไปได้ รีบลงมือทำเลยครับ และคุณจะประสบความสำเร็จ
เพียงแค่เราใช้สิ่งที่ชอบเป็นแรงบันดาลใจ ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไป ไม่แน่นะคะ คุณอาจกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดที่น่าสนใจของคุณเสมอ สนใจสอบถามได้ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ